หลายท่าน อยากทราบว่า อาจารย์เบญคือใคร จึงขอนำประวัติคร่าวๆของท่าน มาลงให้ทุกคนได้รับรู้กัน ใครจะเชื่อหรือไม่ ก็แล้วแต่วิจารณญาณของทุกท่าน จะอย่างไร ก็ขอให้รับรู้ เพื่อความเป็นสิริมงคล สิ่งใดเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิต ก็เลือกนำไปใช้ สิ่งใดที่ไม่เชื่อ หรือไม่เห็นด้วยก็วางเฉย กรรมจะได้ไม่ตกแก่ตัวท่านเอง ใครฟังแล้ว เห็นว่าเป็นเรื่องราวที่เต็มเปี่ยมไปด้วยบุญกุศล ก็ให้อนุโมทนาบุญกับอาจารย์ เพื่อที่เรา จะได้มีส่วนแห่งบุญไปด้วย ขอให้ทราบก่อนว่า อาจารย์เบญ ท่านไม่ค่อยเปิดเผยตัว แท้จริงแล้ว อาจารย์ท่านรักสงบ ชอบอยู่คนเดียว ยกเว้นในงานพิธีสำคัญ ที่หมู่คณะ ต้องการให้ท่าน นำอธิษฐานจิต ท่านก็จะช่วยทำให้ อาจารย์เบญ เป็นฆราวาส ผู้ปฏิบัติธรรมมานานหลายสิบปี มีความใกล้ชิด กับพระเกจิดังในเมืองไทย ทั้งที่มีชีวิตอยู่และล่วงลับไปแล้ว แรกเริ่มเดิมที อาจารย์ก็เป็นฆราวาสเหมือนคนธรรมดาทั่วไป แต่มีนิสัยชอบนั่งสมาธิ และสวดมนต์ตั้งแต่เด็ก อาจเป็นเพราะ บุญบารมีเก่า ที่เคยได้บำเพ็ญมาแต่ภพปางก่อนหรือเปล่าก็ไม่อาจทราบได้ จนกระทั่งได้มาพบกับครูบาอาจารย์ ที่เป็นพระปฏิบัติดี จึงปฏิบัติในด้านของศีล สมาธิ ปัญญา เรื่อยมา โดยเฉพาะ ในด้านสัจจะบารมี ท่านเป็นคนรักษาสัจจะเป็นอย่างมาก พูดคำไหนคำนั้น เป็นที่รู้กันดีในหมู่ลูกศิษย์ของท่าน เป็นที่ร่ำลืออยู่อย่างหนึ่ง คือเมื่ออาจารย์พูดสิ่งใด มักจะเป็นจริงเสมอ ใครที่มีปัญหาชีวิต เมื่ออาจารย์เบญ ให้คำแนะนำ หรืออวยพรให้ ก็มักจะเป็นไปตามที่ท่านอวยพร ชาวบ้านทั่วไป จะเรียกลักษณะอย่างนี้ว่า วาจาสิทธิ์ ซึ่งเชื่อกันว่า เป็นอานิสงส์ของคนที่บำเพ็ญด้านสัจจะบารมีมานาน แต่ถึงกระนั้น อาจารย์ ก็ไม่ได้บอกว่าตนเองเป็นผู้วิเศษหรือมีวาจาสิทธิ์แต่อย่างใด ใครจะเชื่อหรือไม่ก็ตามแต่ อีกเรื่องหนึ่ง ที่ผู้คนกล่าวถึงกัน คือมีผู้ป่วยหลายรายมาหาท่าน เมื่อท่านบอกว่าดี ปรากฏว่าอาการก็ดีขึ้นจริงๆ หรือบางรายก็หายเป็นปลิดทิ้ง แต่รายที่ต้องถึงที่ตาย ท่านก็จะแนะวิธีสวดมนต์ภาวนา ให้ได้เดินทางไปอีกภพหนึ่งในที่ดีๆ ท่านถ่อมตัว ว่าท่านเองก็ไม่รู้ว่าใครจะหายหรือไม่หาย อยู่ที่บารมีครูบาอาจารย์ของท่าน และอยู่ที่บุญของผู้ป่วยด้วย หากไม่ถึงวาระ ที่ต้องหมดอายุไข อย่างไรก็จะไม่ตาย นอกจากนี้ ผู้คนมากมายหลายอาชีพ ล้วนมาปรึกษาปัญหาแนวทางการดำเนินชีวิต กับอาจารย์เบญ ด้วยความที่ใช้การอธิษฐานแก้ปัญหาให้พวกเขาได้ หลายครั้ง อาจารย์ก็ถูกเรียกว่าคุณหมอ หรือบางคน ก็เรียกว่า หมอชีวิต สำหรับบางคน เกิดเรื่องร้ายแรงในชีวิตคิดจะฆ่าตัวตาย แต่ภายหลัง กลับมาเล่าว่า อาจารย์ไปช่วยทันเวลา ในตอนที่กำลังจะฆ่าตัวตายพอดี ก็น่าประหลาดใจ หลายคนไม่เคยเจออาจารย์เลย แต่ก็เล่าว่า ได้อาจารย์ช่วยไว้ หรือบางคน ลำบากหมดเนื้อหมดตัว แต่ก็กลับมาลืมตาอ้าปากได้ ในเวลาไม่นาน เขาบอกว่าไม่รู้เป็นเพราะเคล็ดลับ ที่อาจารย์สอนให้อธิษฐาน หรือเป็นเพราะ อาจารย์เป่าหัวให้ ซึ่งเมื่อมีคนนำไปเล่าให้อาจารย์ฟัง อาจารย์ท่านก็มักจะถ่อมตัวเสมอว่า เพราะพระภิกษุที่เป็นครูบาอาจารย์ รวมถึงเทวดาเทพพรหมท่านช่วย หลายคนมาฝากชีวิตไว้กับอาจารย์ แม้ไม่มีเงินเดือน ขอแค่ได้ติดตามอาจารย์ เพราะเกิดจากแรงศรัทธา แต่จริงๆแล้ว แม้ภายนอกอาจารย์จะไม่ค่อยพูด แต่ศิษย์ที่ใกล้ชิดทราบกันดีว่า อาจารย์เป็นคนดุ เป็นคนตรง พูดจาไม่ไว้หน้าใคร ถ้าไม่ดีก็จะบอกว่าไม่ดี ชนิดที่ใครรับไม่ได้ ก็คงจะหนีหน้าไม่มาหาอีกเลย ประกอบกับอาจารย์ พูดสิ่งใดมักจะเป็นจริงเสมอ ทำให้หลายคนกลัว เวลาโดนท่านดุเป็นอย่างมาก แต่สิ่งหนึ่งที่ลูกศิษย์จำนวนมากบอกต่อๆกันคือ อาจารย์ท่านไม่เคยทิ้งใคร ในด้านของเทวดาเทพพรหม รวมถึงสิ่งที่เรามองไม่เห็น อาจารย์ท่านรับรองว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่จริง หลายครั้งท่านทำบุญใหญ่สำเร็จ แม้จะต้องใช้เงินจำนวนมากก็ตาม ท่านบอกว่าเป็นเพราะท่านขอให้เทวดาเทพพรหมช่วยเหลือ จึงสำเร็จรวดเร็วสมความปรารถนา ท่านบอกว่าภูตผีเทวดามีจริง กฎแห่งกรรมมีจริง ใครทำอะไรไว้จะได้รับผลกรรมนั้นอย่างแน่นอน และใครที่ทำความดี ความดีนั้นจะสนองตอบในไม่ช้า อย่าได้ท้อถอย อาจารย์ท่านเป็นผู้จัดพิธีในทางพระพุทธศาสนามาแล้วหลายต่อหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นงานผ้าป่า งานกฐิน งานหล่อพระ และอื่นๆอีกมากมาย โดยในแต่ละงานล้วนมีคนมาร่วมหลายร้อยหลายพันคน ซึ่งถือว่าท่านได้บำรุงพระพุทธศาสนามามากพอสมควร ใครที่หาตัวอาจารย์ไม่พบ ก็มักจะพบโดยบังเอิญในงานพิธี หากมีวาสนาได้สนทนากัน ท่านก็จะแนะนำเรื่องการทำบุญและอวยพรให้ ในด้านของมงคลต่างๆ มักมีหลายคนนำสิ่งของมาให้อาจารย์ช่วยเสกให้ เมื่ออาจารย์ท่านอธิษฐานหรือพูดว่าดี เมื่อนำของสิ่งนั้นไปใช้ ก็ดีตามนั้นจริงๆ ซึ่งอาจารย์เบญท่านมักจะถ่อมตัวเสมอว่า ท่านเชิญครูบาอาจารย์มาช่วยเสก ที่ดีเพราะบารมีของครูบาอาจารย์ แต่เหนือสิ่งอื่นใด ท่านให้เรายึดหลักธรรมะในพระพุทธศาสนาเป็นสำคัญ อันดับแรกคือ ละชั่ว ประพฤติดี ง่ายๆเพียงเท่านี้ การนำประวัติของท่านมาลงเป็นการลงด้วยความศรัทธาในความดีของท่าน ที่ช่วยเกื้อกูลบำรุงพระพุทธศาสนามายาวนาน รวมถึงเป็นแสงสว่างให้ใครหลายคนได้พ้นทุกข์ และคุณธรรมอีกข้อ คือการมีสัจจะ จะทำให้เป็นผู้ที่มีความเคารพศรัทธาน่าเชื่อถือ ซึ่งอาจารย์ก็มีคุณธรรมในข้อนี้ที่เห็นได้เด่นชัด การที่นำมาเล่าให้ฟัง ก็ไม่ได้ตั้งใจเรียบเรียงมาก่อน นึกอะไรได้ก็เล่าไป ฟังดูก็คงจะทราบว่าเล่ากระโดดไปมา หากภาษาไม่สละสลวย หรือเรียบเรียงไม่ดี ก็ขออภัยทุกท่านด้วย ทางทีมงานพยายามรวบรวมเรื่องราวต่างๆ ที่ท่านเคยเล่า เคยแนะนำ มาเรียบเรียงให้ฟังง่าย ใครที่เห็นว่าสมควรแก่การติดตาม เพื่อจะได้ประโยชน์จากการรับรู้ธรรมะ หรือเคล็ดดีๆ ในการใช้ชีวิต ก็ขอให้กดติดตามเอาไว้ จะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านเอง สำหรับวันนี้ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้เข้ามาฟังในครั้งนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ